สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเดินทางเข้ากรุงเทพกันค่ะ ไปรับลูกชายเรากลับสุรินทร์กัน หลังจากที่เราไม่เจอลูกชายเราตั้งหกเดือนเนี่ยค่ะทุกคน ลูกชายที่ว่านะก็คือรถยนต์ของเราเองค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟนะคะ ตลอดทั้งสาย เพื่อที่จะไปลงสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็รับลูกชายเรากลับสุรินทร์กันค่ะ เริ่มต้นการเดินทางมาจากสุรินทร์เรานั่งรถไฟนอนมาลงที่สถานีดอนเมืองค่ะ จริงๆแล้วเราเลือกไปลงที่สถานีบางซื่อนะคะ ทุกคนเป็นสถานีกลางเนาะแล้วก็สถานีใหญ่ แต่ว่าระหว่างทางก่อนใกล้ถึงสถานีดอนเมือง เราถามเจ้าหน้าที่ว่าสถานีดอนเมืองอ่ะมีรถเชื่อมต่อ Airport Link อ่ะไปที่สนามบินสุวรรณภูมิไหม เขาก็บอกว่ามีค่ะ เราก็เลยเลือกลงที่สถานีดอนเมือง แต่จริงๆแล้วพอมาลงไม่มีนะคะทุกคน เราก็เลยต้องนั่งรถไฟสายสีแดงมาลงที่สถานีบางซื่อเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ พอมาถึงพ่อค้าเขาก็ไปซื้อตั๋วมาค่ะ ส่วนค่าโดยสารจากสถานีดอนเมือง มาลงที่สถานีบางซื่อคนละยี่สิบบาทค่ะ แล้วเราก็จะต่อจากสถานีบางซื่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะ ไปลงที่สถานีเพชรบุรีค่ะ ส่วนค่าโดยสารรถไฟสีน้ำเงินจากสถานีบางซื่อไปสถานีเพชรบุรีคนละสามสิบแปดบาทค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีเพชรบุรีแล้ว แล้วเราก็กำลังเดินออกจากสถานีรถไฟสายสีน้ำเงิน เพื่อที่จะเดินเชื่อมต่อไปสถานีรถไฟ Airport Link แล้วเราก็จะไปขึ้นที่สถานีมักกะสันค่ะ การเดินเชื่อมต่อรถไฟฟ้าจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ สถานีละ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ แล้วอีกอย่างสะดวกสบายรถก็ไม่ติดด้วย เราชอบเดินทางแบบนี้ค่ะทุกคนไม่ชอบนั่งแท็กซี่ แล้วที่สำคัญนะคะ ประหยัดค่าโดยสารไปเยอะเลยค่ะ พอเดินทางมาถึงสถานีมักกะสันพ่อค้าเขาก็ไปต่อแถวซื้อตั๋วค่ะ ได้ตั๋วมาแล้ว ค่าโดยสารคนละ สามสิบห้า บาทค่ะ จากสถานีมักกะสันไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากที่เราซื้อตั๋วเข้ามาข้างในกันแล้ว เราก็จะขึ้นลิฟต์เพื่อที่จะไปรอขึ้นรถที่ชั้นสองค่ะพ่อค้าเขาชอบการเดินทางโดยรถไฟฟ้าแบบนี้มากเลยนะคะ ทุกคนเวลาเข้ามากรุงเทพเขาก็จะขอร้องให้พาขึ้นรถไฟฟ้าไปนู่นไปนี่นั่น เพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่ากรุงเทพรถมันติดค่ะทุกคน พอขึ้นมาชั้นสองแล้วนะคะ มายืนรอแค่ห้านาทีเท่านั้นเองค่ะ รถไฟก็มาแล้วเข้ามาด้านในก็จะเห็นบรรยากาศผู้โดยสารชาวต่างชาติเยอะค่ะ เพราะว่าไปสนามบินสุวรรณภูมิเนาะชาวต่างชาติก็จะเดินทางไปต่างประเทศค่ะนี่ค่ะ เดินทางจากสถานีมักกะสันมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะทุกคนมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว เข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะเห็นทางเชื่อมระหว่างสถานีรถไฟฟ้ากับทางเข้ามาที่สนามบินแบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายแล้วก็เดินทางค่อนข้างง่าย ใครที่จะมาสนามบินลองใช้วิธีแบบเราดูได้ค่ะ ทางเชื่อมรถไฟฟ้าที่สนามบินจะอยู่ชั้น จี พอเดินมาถึงร้านอาหารตรงนี้พ่อค้าเขาก็ชี้ให้ดู คิดถึงหลานค่ะ เพราะว่าตอนที่เรามารับหลานอ่ะ เราพาหลานมานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ คิดถึงหลานมากๆเลยค่ะ ก็เดินวนดูสองสามรอบ หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นไปบนชั้นหนึ่งเพื่อที่จะไปนั่งแท็กซี่ ไปที่โรงแรม เพราะว่าพี่สาวจอดรถไว้ให้ที่โรงแรมค่ะ พี่สาวก็คือเป็นพี่สาวของแม่ค้าเองค่ะ กลับมาจากอเมริกามาเที่ยวเมืองไทยหกเดือน แล้วในระยะเวลาที่เขาอยู่เมืองไทยนะคะ เขาก็ได้ยืมรถเราไปใช้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้แท็กซี่ไปส่งเราที่โรงแรม ส่วนโรงแรมนั้นก็อยู่ไม่ไกลจากสนามบินเลย นั่งรถมาแค่สิบนาทีก็ถึงค่ะ อยู่บนถนนกิ่งแก้ว จริงๆแล้วเราอยากมาส่งพี่สาวกลับอเมริกานะคะ แต่ว่าช่วงที่พี่สาวนั่งรถมาค่ะ เป็นช่วงสงกรานต์แล้วเราก็เปิดร้านขายของยุ่งๆกันด้วย ก็เลยไม่ได้มาส่ง เราก็เลยให้พี่สาวอะขับรถขึ้นมากรุงเทพเองค่ะ แล้วเอามาจอดไว้ที่โรงแรม พอเราเสร็จธุระสงกรานต์แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นมาเอารถกลับเองค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ติดต่อ reception รับกุญแจเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปดูลูกชายเราด้านล่างค่ะ พ่อค้าบอกว่าคิดถึงลูกชายมากๆ ไม่ได้เจอกันตั้งหกเดือน ไม่ได้ไม่ได้เห็นหน้ากันตั้งหกเดือนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เจอลูกชายเราแล้ว เดี๋ยวเราจะพาลูกชายเรากลับสุรินทร์กันค่ะ แต่ก่อนจะกลับนั้นเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกพ่อค้ากันค่ะว่าไม่ได้เจอลูกชายนานอ่ะ เขาจะคิดถึงลูกชายขนาดไหนค่ะทุกคน คิดถึงลูกชายไหม
ถึงเลย คิดถึงลูกชายไม่ได้อยู่ด้วยกันมาหกเดือนอ่ะครึ่งปีอ่ะนานมาก เออ วันนี้ ได้มารับลูกชายแล้ว
โอเค เราจะพาลูกชายเรากลับบ้าน
ใช่ แต่ว่าเรายังไม่ได้กลับ สุรินทร์เลยนะวันนี้เราจะไปทำธุระแถวปทุมก่อน เดี๋ยวก็ค่อยกลับบ้านน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้เช้า วันนี้ขอไปทำธุระก่อนพอดีมีธุระที่จะทำที่ปทุม โอเคไปเราเดินทางไปปทุมกันเลยดีกว่า